ถ้าปิดแล้วตอบชื่อหลวงพ่อได้เอาไปเจ็ดพัน แต่ถ้าปิด โดยที่ไม่รู้ชื่อหลวงพ่อเอาเก้าพัน
อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้
อ้าว สังกระจายปูอ่อนวัดตึกผมนะครับเจอเจอหนังไก่ไปทีเดียวเงียบไปเลย อ่ะผมขอเก็บก่อนนะฉะนั้นเวลาคุณเจอนะครับ พระแบบนี้ นะครับคุณส่องจำเนื้อให้แม่นนะเนื้อออกเป็นเนื้อข้าวน้ำมันเป็นผงข้าวน้ำมัน เนี่ยพอคุณจำได้ว่าเนื้อแบบนี้เป็นเนื้อปูอ่อนวัดตึก คุณก็อาจจะไปเจอแบบนี้ เขาก็บอกว่าเป็นพระไม่รู้ที่เหมือนกัน แต่เวลาคุณส่องไปเหมือนสังกระจายไหม เหมือนเนื้อสังกระจายเมื่อกี้ไหม คำตอบคือเหมือน เมื่อเหมือนแล้วนี่ก็คือพระหลวงปู่อ่อนวัดตึก เห็นไหมครับ อ่าลีลาแบบนี้หาที่ไม่เจอ แต่พอเราเคยเห็นเนื้อหลวงปู่อ่อนวัดตึกมาส่อง เออ นี่อ้าวฉะนั้นอันนี้เป็นพระลีลา นะหลวงปู่อ่อนวัดตึก นะบางคนก็ไปยัดเข้าตีเป็นปู่บุญอะไรไปนู่นนี่นั่นวัดตึกปู่อ่อน นะครับฉะนั้นปู่อ่อนวัดตึกเก่งไหมก็เป็นอาจารย์พ่อแทนอ่ะเพื่อนๆเป็นอาจารย์หลวงพ่อแทนเก่งไหมล่ะ นะครับอ่ะ ก็ผ่านไปกับพระสังฆจาย ที่ผมพูดได้เต็มปากว่าเข้มขัง บางคนถาม นะ แพงไหม สำหรับผมอะ ผมซื้อพระแพงหรือไม่แพงอยู่ที่ ปริมาณพบเห็น ถ้าอันไหนที่ผมไม่ค่อยเจอ ผมก็อยากซื้อแพง อ้าวแล้วหลวงปู่อ่อนนะครับหายากไหมพี่โอ๊ต <laughs> แล้วในบ้านคุณมีปู่อ่อนหรือยังอะ หรือคุณเล่นพระมาเก็บพระกันมาเป็นนะฮะตั้งแต่ดูไลฟ์นู่นนี่นั่นมาคุณเจอ นะครับเซียนคนไหนเอานะพระปู่อ่อนวัดตึก นะขึ้นมาให้เห็นกันแล้วหรือยังอ่า นะครับโอ้พี่ผมไปถามเซียนคนนั้นเขาบอกไม่เล่น ไม่เล่นเพราะมันไม่มีไงลองมันมีสักยี่สิบองค์ดิ นะครับอ่าฉะนั้นถ้าเซียนคนไหนไม่มีพระแบบนี้อ่าแล้วไปด้อยค่าพระบอกว่าไม่เล่นนะก็ มานั่งก็ต้องถามว่าพี่ที่พี่ว่าไม่เล่นน่ะพี่รู้ไหมว่าปู่อ่อนน่ะ พี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงไม่เล่น ปู่อ่อนเกิดปีอะไร มรณภาพปีอะไร เออเป็นลูกศิษย์ใคร ทำไมท่านถึงสร้างพระผงได้ตั้งแต่ก่อนปีสองพันห้าร้อย ถ้าไอเซียนพระคนนั้นตอบไม่ได้ ก็ช่วยบอกเลยว่าถ้าพี่ไม่รู้อะไรอ่ะ พี่อย่าไปปากพ้อยด้อยค่าพระเครื่องที่พี่ไม่ที่พี่ไม่มี ไม่ใช่อะไรที่พี่มีคือจะขายดีหมด นะอะไรที่พี่ไม่มีอ่ะพี่บอกไม่ดีอ่าจะขายของที่พี่มีอย่างเดียว ฉะนั้นถ้าใครบอกว่าพระอะไรไม่เล่นน่ะอย่าเพิ่งไปเชื่อถามต่ออีกนิดเออพี่งั้นผมอยากรู้ว่าหลวงพ่อท่านเกิดปีอะไร อ่าท่านเป็นลูกศิษย์ใครท่านบวชที่ไหนทำไมท่านสร้างพระได้ ท่านสร้างจากผงอะไร เออถ้าไอ้คนที่ด้อยพระด้อยค่าพระคนนั้นตอบไม่ได้นิ่งเป็นใบ้ก็ช่วยตอบไปนิดนึงว่าถ้าพี่ไม่รู้อะไรอ่ะพี่อย่าไปพูดส่งเดช แค่นั้นเอง นะครับเรา นะ จะได้ ย้อนกลับไปสู่คำว่าพุทธคุณกันอย่างแท้จริง อันนี้ฝังอยู่ใต้ฐานพระสังฆจายหน้าโบสถ์นะครับสังฆจายปู่อ่อนวัดตึก คุณแผนพ่อแทนองค์ละหนึ่งพันอ่ะอยากได้พิมพ์ปิดไปนะครับหลัง inbox ครับ อ่ะองค์เนี้ยหลังยันน่ะผมเอาสี่พันห้าผมรับซื้อสี่พันผมแบ่งให้สี่พันห้านี่แพงไหม ผมให้องค์เดียวสี่พันห้าร้อยบาทใครเอาพิมพ์ปิดไป แขวนแล้วไม่รวยเอามาคืน นะสังกระจายปูอ่อนวัดตึก นะครับ พี่สุริยเทพปิด สี่พันห้าร้อย บาทเอานะครับ ว้าว เอางี้แล้วกันนะพี่ๆที่คือผมให้ได้องค์เดียวจริงๆเป็นพระที่ผมหวงต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลย เป็นพระที่ผมหวงจริงถ้าใครเป็นแฟนเพจผมจะรู้ว่าพระชุดเนี้ยผมได้มาแล้วผมก็เก็บไว้แล้วก็ผมยังไม่เคยซื้อใหม่ได้อีกอ่ะ เอาง่ายๆนะครับยังไม่เคยซื้อใหม่ได้อีกอ่ะคิดเอาแล้วกัน เป็นพี่สุริยเทพเดี๋ยวองค์อื่นน่ะเดี๋ยวน้องแบ่งให้ในวาระต่อไป ถ้าผมเปิดมาแล้วไม่ให้ ก็จะเหมือนว่าเออ นะครับพูดซะ จนอยากได้ อ่าหรือว่าพระเล่นกันจริงไหมมีคนซื้อจริงเปล่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ ครับคุณแผนนายักษ์พ่อแทนแน่นอนประสบการณ์ต้องบอกว่าตอนนี้ใครมีก็ไม่ขาย คุณแผนนายักษ์หนึ่งพันบาทอ้าวใครเอาคุณแผนนายักษ์พ่อแทนหนึ่งพันมีให้สิบองค์พิมพ์ปิดไป นี่ ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จ นะครับวัดระฆังนะสมเด็จอินโดจีน นะครับที่ไป นะที่ทำกดพิมพ์เสร็จก็ไปเข้าพิธีวัดสุทัศน์ นะพิธีเดียวกับชินราชอินโดจีน นี่ครับอ่ะหนึ่งพันบาทมีให้สิบองค์อ่ะใครเอาพิมพ์ปิดป่ะ นะอันนี้เป็นนะครับ สมเด็จ นะ อินโดจีนคำว่าอินโดจีนก็คือปีแปดห้ามีสงคราม ครับครับอ่ะนะสิบองค์นะครับก็ ซึ่งจริงๆสมัยก่อนขุนแผนนายกองค์สามพันกว่านะแต่แตกกูออกมาเนี่ยนะครับผมได้มานะก็ตอนที่ยังไม่มีแบบข่าวคนโดนยิงอ่ะผมก็ยังซื้อเก็บเป็นร้อยอ่ะ พอซื้อมามีข่าวคนโดนยิง นะครับถึงฮือฮากันแต่ก็แปลกมากแล้วทำไมไอ้คนที่เขาได้ไปเป็นร้อยเหมือนผมไม่ขาย ส่วนสมเด็จอินโดจีนองค์นี้องค์นี้ได้เนื้อจัด เนี่ยเนื้อจัดมากอย่างนี้นะถ้าไปซ้อพิมพ์แล้วบอกไปบางขุนพรหมนี่ ใช่เลย นะครับจริงๆเป็นสมเด็จวัดระฆังนะ เนี่ยแหละครับจริงๆเป็นสมเด็จวัดระฆังปีแปดห้า นะครับซึ่งกดพิมพ์อะไรเสร็จปุ๊บก็นะครับ เอาไปเข้าพิธีวัดสุทัศน์ ห้าพันห้าร้อย บาท ผมก็เลือกเฉพาะอะไรที่ เนื้อจัดจริงๆให้แฟนเพจไป ครับอ่ะพี่ทิพย์ได้ไปครับ พี่ทิพย์อ่ะนะ วันนี้โอนเงินมาทำบุญที่พรุ่งนี้ผมจะไปหล่อพระมาลัย ที่วัดลำทหารให้แล้วก็นะยังได้ถวายพระพุทธ นะครับ ให้กับวัดถ้ำขุนแผนอีกหนึ่งองค์พระพุทธหน้าตักสามสิบสองนิ้ว อ่ะอันนี้เป็นพระสมเด็จชุดที่ผมชอบเก็บไว้ส่อง เนี่ยมีองค์หนึ่งที่ ที่เก่าเกินแปดห้าไปเยอะ ปิดตาสีดำโอ้พี่เขา เห็นแบบทะลุลึกเลยเพราะปาน บางทีผมเช่าพระมาผมก็ไม่รู้ผมก็ใส่ใส่ใส่ไว้เพราะปานเครือวัน นะครับ เนี่ยองค์เนี้ย นี่นะแบบนี้ นะก็คือเนื้อนะครับหนึกนุ่ม อ๋อพิจิตรดาพาบอกสมเด็จปลอมๆแข็งๆเนี่ยเอามาขายผมเลยไม่ต้องฝากขายครับจะฝากขายทำไมผมก็ตั้งโต๊ะรับซื้ออยู่แล้วนะ อ่าถ้าสมเด็จเก๊กระด้างกระด้างไอ้ที่แข็งๆมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นสมเด็จที่เก๊ดีที่สุดละ นะเนื้อที่แบบเก๊ดีที่แบบแข็งๆนะจะเป็นแบบนี้ไม่รวมกับนะหลายหลายองค์ที่ผมเอามาให้แฟนเพจดู อ่าแต่ถ้าเป็นเนื้อสูตรสมเด็จเนี่ยนะฮะเข้าน้ำมันเข้ากล้วยแบบนี้ เนี่ยถ้าเจอแล้วเข้าใจว่าเก๊เอามาขายนะได้ตังค์อย่าไปโง่ขายหลุดให้ใครเขานะ เนี่ยถ้าเจอเนื้อเข้านะ น้ำมันเข้ากล้วยแบบเนี้ย นะแล้วจะไปจำว่าแบบนี้เก๊นี่เอามาให้ผมนะอย่าไปโง่ขายหลุดให้คนอื่นเขา นะอันนี้บ้องบอกเลยนะครับอ่าฉะนั้นน่ะถ้ามีเนื้อแบบนี้เอามาขายให้ผมเนี่ยอย่างน้อยๆคุณยังได้หลักหมื่น ถ้าไปตีเก๊เขาขอโอแถมฟรีได้ไหมเก๊เก๊เขาเอาไปขายได้นะเป็นหมื่นเป็นแสน เราไม่ได้อะไรนะ นะครับอ่าฉะนั้นอ่ะถ้าอยู่ตรงนี้ผมจะมีให้หมดแล้วครับเก๊แท้อะไรเดี๋ยวมีให้คุณได้ดู นะครับฉะนั้นก็นะฮะ ทุกอย่างอ่ะที่คุณดูมันเป็นประโยชน์กับคุณเก็บไว้ นะชอบผมไม่ชอบผมหมั่นไส้ผมหรือว่าอะไรก็แต่แต่ให้เอาสิ่งที่ผมให้ดูนะเก็บไว้นิดนึงจะได้ไม่ไปโง่โดนใครเขาลอก อ่าเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับมีแบบเนี้ยนะเหม็นขี้หน้าผมฝากเพื่อนฝากคนอื่นมาขายผมยังได้ตังกลับไปใช้ นะครับอ่าโอเคอันนี้จะบอกว่าด้วยความหวังดี อ่านะครับถ้าเป็นเนื้อแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นสูตรสมเด็จแฟนเพจผมจะรู้ดีเนี่ยก็เหมือนเนี่ย มีแคลเซียม เนี่ยมีเหมือนเหมือนนมข้นน่ะเหมือนฟันคนน่ะแต่อันนี้จะเป็นเม็ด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 อย่างนี้ อ่านะครับ เนี่ย องค์นี้น่าจะอยู่กับผมมาสัก พักสักระยะอยู่ในเนี้ย นะ ยังอย่าเพิ่งขายดิใจเย็นกล่องเนี้ยเป็นกล่องที่ผมเก็บไว้ดูนะครับเนี่ยต่างๆเนี่ยนะอย่าเพิ่งขอซื้อกันนะอ่ะ ผ่านไปก่อนผ่านไปก่อน ส่วนอันนี้ ใครอยากเป็นเศรษฐี ผมบอกเลยนะ เนี่ยแหละครับ หลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรเก่งมาก เอาว่าระดับคือคุณอย่าไปคุยกับพ่อค้าพระนะไอพ่อค้าพระเนี่ย ไอคนแรกไม่มีพระไปด้อยค่าพระบอกไม่แพงไอไอรุ่นต่อๆมาก็จำฝังหัวกันมา พระเกจิทุกองค์ที่เอ่ยชื่อแล้วคุ้นหู คือเก่ง นะสมัยก่อนนะผมบอกเลยว่าที่ท่านดังได้เพราะลูกศิษย์ท่านน่ะเป็นนายพล เป็นใหญ่เป็นโตคุณหญิงคุณนายทำบุญวัดนี้ ก็ทำไมขอให้สามีได้เลื่อนขั้นก็เลื่อนขอให้สามีนะครับได้เป็นใหญ่เป็นโตก็ได้ นะขออะไรได้หมด นี่จึงบอกผมจึงพูดว่านะครับใครอยากเป็นเศรษฐีแขวนพ่อทูลพระโพธินิมิตใครอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแขวนพ่อทูลพระโพธินิมิตเก่งมาก นะวัดโพนิมิตนี่นะเพราะวรรณรัตน์แดงนะเป็นผู้สร้างตั้งใจจะสร้างให้เจ้าคุณทักษิณคณิสรวัดใต้นะมาอยู่แต่เจ้าคุณคณิสรทักษิณคณิสรเนี่ยไปอยู่นะตลาดภูซะก่อนไปอยู่วัดใต้ตลาดภูซะก่อนนี่นะก็เลยนิมนต์พ่อทูลมาอยู่พ่อทูลเก่งมากผมบอกเลย เอาวะเนี่ย นะครับนะเคยแบ่งองค์เท่าไหร่จำไม่ได้แต่ผมบอกได้แค่ว่าแขวนสมเด็จแขวนพระหลวงพ่อทูลเนี่ย นะเอาว่า ขอขอเราเห็นผลแต่ปัจจุบันน่ะพอไปตีค่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพุทธคุณน่ะเป็นแค่ของสะของซื้อขาย ที่แรกตีเป็นของสะสมก่อน มันก็ผิดเพี้ยนไปพุทธคุณก็ไม่ค่อยได้พูดถึงกันแล้วพูดแต่อะไรหายาก อะไรมีน้อย นะแปลเข้ามาสู่ในยุคการเป็นของสะสมพุทธคุณก็หายไปครึ่งหนึ่งไอ้ยุคใหม่นี้เพี้ยนตักตีเป็นหุ้น ตีเป็นของซื้อขายคราวนี้ไอ้ไอ้เป็นของสะสมก็ไม่ใช่ไอ้พุทธคุณก็ไม่มีกลายพระเครื่องกลายเป็นเครื่องมือในการหลอกสร้างกระแสเอาตังของคนที่ไม่รู้อย่างเดียว ฉะนั้นถ้าจะย้อนกลับไปสู่คำว่าพระเครื่องคืออะไรคือของวิเศษเหมือนคุณดวงตกอ่ะคุณต้องไปอาบน้ำมนต์นะต้องไปทำบังสกุลเป็นบังสกุลตาย เนี่ยเหมือนคุณไม่อยากเป็นทหารต้องไปไหว้วัดนู้นวัดนี้ไปไหว้แม่นาคเนี้ยไกลแค่ไหนก็ต้องดันด้นไป ฉะนั้นเหมือนกันถ้าใครเป็นโรคดวงซวยใครเป็นโรคจนใครเป็นโรคตกเคราะห์หามยามร้ายพระเครื่องเนี่ยช่วยคุณได้นะครับ พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเอาไปองค์ละนะเอาไปสิบองค์พอองค์ละพันสอง เดี๋ยวหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบองค์องค์ละพันสอง พี่โรดสิบ ถึงที่พี่โรดพอดีเลยอ่ะแอดมินเก็บ อ่ะมีโอ้โห เอาละครับ นี่นี่นี่ก็พอทูนะโพนิมิตเนี่ย เนี่ยนะเนี่ยโพเนี่ยวัดโพนิมิต พอทูลเนี่ยยันเอกลักษณ์ท่านเลย ถ้าคุณไปเจอแผ่นทองนะแล้วจานยันตัวนี้ให้รู้เลยยันพ่อทูลเป็นเหมือนพรหนึ่งข้อมีหนึ่งแผ่น ขอหนึ่งครั้งแล้วเอาไปแปะในสิ่งนั้นคุณจะได้ตามที่ขอ นะครับ นี่อ่ะพ่อทูลองค์นี้เอาพันเดียว ครับพี่ทวีหนึ่งพันบาท ปู่ทวด นี่ ไปดูดิแท้ไหม ง่ายๆหยิบมาบล็อกจริงไหม โอเคพระบล็อกจริงคมชัดลึก ตาลึก อ้าวรู้เรื่องกันใช้ได้ อันนี้ ทองก็น่าจะเป็นหมื่นแล้ว อ้าวปู่ทวดพร้อมเลี่ยมทองตรงนี้เอาไปหมื่นสองห้า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาททองก็ต้องเป็นหมื่นแล้ว เนี่ยเอาหมื่นสองพันห้าร้อยบาท นะครับ เนี่ยถามว่าทำไมทุกวันนี้ผมเอาพระแท้มาแบ่งปันพี่ทวีหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทราคาแบบนี้ได้ก็เขาหนีไปเล่นพระใหม่หนีไปเล่นพระเก๊กันหมดนะพระแท้ก็เลยถูก ขำๆขำๆอย่าเป็นประเด็นดราม่า อ้าวมาถุงนี้กัน ยี่ยี่สิบห้าพระพุทธศตวรรษ นะ ผมจะบอกให้นะ สดสดร้อนร้อนๆมีการยิงกันครับแหมผมก็จะพูดคำนี้ก็อ่ะผมว่าเป็นการที่มันมีความจำเป็นนะ ที่ นะ ยิงสู้ตำรวจแล้วตำรวจต้องทำการวิสามัญ ปรากฏว่า สู้จนกระสุนหมด อ่ายิงสู้กับตำรวจจนกระสุนหมดนะครับ ตำรวจก็ต้องเข้าไป แต่แปลกอย่างครับ ตำรวจยิงไม่ออกไงเวลาเข้าไปใกล้ๆแล้วยิงไม่ออก นะฮะสุดท้ายอมเหรียญยี่ห้าศตวรรษอมอันนี้เลย อมเสมาอันนี้เลย เสมายี่ห้าศตวรรษเนี่ยที่คนร้ายอมไว้ในปาก แล้วตำรวจยิงไม่ออก อันนี้ผมมีสองเหรียญ แต่เนื้อดินผมมีเยอะแยะแต่เรื่องจริงคืออมอันนี้บอกได้เลยว่ายี่ห้าศตวรรษพิมพ์เนี้ยเหตุเกิดเมื่อประมาณเดือนเศษๆไม่ถึงเดือนดี นะครับองค์ละพันห้าร้อยบาท พันห้า ยิงไม่ออก เป็นแสน นะยิงไม่เหลือก็เยอะครับ สองเหรียญเหรียญละพันห้าร้อยบาทบล็อกกระสาบห่วงลี ครับพี่สิริเกียรติกับพี่ทิพย์ตระการ อ่าข่าวที่ดังๆนะครับที่สิริบัญชาแต่เขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่าคนร้ายอ่ะอมยี่ห้าพุทธศตวรรษเหรียญเสมาอันนี้นะครับ ส่วนเนื้อตะกั่วเนี่ย โดน เอ็ม สิบหก ยิงทั้งตัวแล้วครับไม่เข้าเลยสักแผลเนี่ยอันนั้นก็คือ นะมีสองเหรียญครับได้แค่สองท่าน ส่วนเนื้อดิน นะครับเนื้อดิน อันนี้ดินนะ เนื้อดิน อ่ะเอาไปอันนี้สวยน้อยหน่อยอันนี้เอาเจ็ดร้อยอันนี้หนึ่งพันหนึ่งพัน สวัสดีครับพี่ธนกรเจ็ดร้อยหนึ่งพันหนึ่งพัน นี่ นะครับผมบอกแล้วยี่ห้าพระพุทธศตวรรษ ถ้าใครยังไม่มีพระแขวนเอาไปแขวนกัน เป็นพี่สุริยเทพพี่เอสพี่ใหม่ได้เจ็ดร้อยและพี่สุทินครบแอดเจ็ดร้อยตรงนี้พี่แยกไว้ผ่านครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ พระที่ ผมเช่ามาวันนี้อ้าวอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับ อันเนี้ยคนรู้ก็รู้คนไม่รู้ก็ไม่รู้นะอันนี้เอาหมื่นแปด อ่าหนึ่งหมื่นแปดพันบาทมีใครพิมพ์ปิดไหม นะ อ้าวหลวงพ่ออะไรใครรู้พิมพ์บอกมาหน่อย โอ้โหพี่ทิพย์ พี่ทิพย์รู้คนเดียว จริงหลวงพ่ออะไรพี่ทิพย์บอกหน่อยครับ สวัสดีครับพี่นิพนธ์ อันนี้คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ และพระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนื้อดินสวยๆหมื่นแปด มีพระอะไรองค์ละหมื่นแปดมั่ง เยอะแยะมากมายแล้วเก่งเท่าปู่บุญไหมครับ พี่ทิพย์อ่ะอย่างนี้ วัดเดียวกันอันนี้ปิดตาปู่เพิ่ม นะอันนี้ปิดตาปู่เพิ่ม ปกติปิดตาปู่เพิ่มก็แพงเอางี้พี่ทิพย์ถ้าพี่ทิพย์เอาปิดตาปู่เพิ่มด้วยผมเอาสององค์เนี้ยหมื่นเก้าอันนี้คือให้ นะให้เอาพันเดียวพออะหมื่นเก้านะเป็นอันนี้พันหนึ่งเป็นอันนี้หมื่นแปดถ้าพี่ทิพย์รับกดหนึ่งมาสามตัว นะครับ ครับอ่ะอันนี้ของพี่ทิพย์ นางกวัก เอาจริงนะ ผมผมไม่รู้วัด นะ ผมบอกเลยทำได้ไม่เยอะจะวัดกลางหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อีกแหละ นี่พูดจริงๆนะเนี่ย เอาองค์ละแปดร้อยมีให้สี่องค์ ที่ผมชอบคืออะไรไหมฮะ ที่ทำไม่ได้ไม่เยอะบอกว่าเพราะว่าเขาอะ เหมือนกับใส่เม็ดอัมพันธ์อะ แล้วข้างหลังอะฝังข้าวสาร
แปดร้อยสององค์
ครับซึ่งข้าวสารแบบนี้เหมือนเจ้าคุณทักษิณวัดใต้อะนะ วิชาข้าวสารเนี่ยที่ฝังลงไปเนี่ยคือข้าวสารนะวิเศษมีแค่ไหนก็หยุดแค่นั้น
เหลืออีกหนึ่งองค์
นะเม็ดอัมพันเนี่ยเม็ดที่ใส่เนี่ยมีแค่ไหนก็หมดแค่นั้น ใช่เป็นพิมพ์นางกวัก
ที่ค่ะ
พี่ถาปองครบสี่องค์ สองที่เขาใส่เป็นของพิเศษไงผมเล่นพระมาก็ไม่เคยเจอ
ที่ทุกอย่าง
ครับ โอ้โห เนี่ย เอาไปต้องใช้นะเนี่ยดูดิการทำเขาฝังข้าวสารฝังเม็ดข้าวสาร นะครับ องค์นี้ เนื้อดินแบบนี้ เราราวปีไหนเพื่อนๆ อันนี้เป็นเสือนะครับ เป็นเสือ เนื้อดินแบบนี้ประมาณปีไหน อ่า คำตอบคือสองสี่แปดศูนย์ คำตอบคือสองสี่แปดศูนย์ แล้วผมก็เชื่อหลายคนอ่ะไม่เคยเจอพระองค์นี้อยากได้สมเด็จทันยุคมาส่องศึกษาก็จะต้องยากเป็นธรรมดาเพราะว่าก็แพงครับ นะแต่มาส่องฟรีได้ครับพี่พิเชษมาเลย นะครับ อ่ามาส่องฟรีได้บางอย่างผมให้ไปแบบราคา ถูกเกินก็ไม่ได้เสียดาย อ่าสองสี่แปดศูนย์บวกลบซึ่งเทียบเคียงกับเนื้ออะไรเนื้อปูบุญเนื้อพ่อพวงวัดกกอ่าองค์เนี้ยนะครับพ่อแฉ่งวัดบางพัง นะเป็นสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง นนทบุรี นะฮะหลังปั๊มตานะครับโอ้โหถามว่าเสือพ่อปาน องค์กี่ตังการสะการเสกเสือได้ก็ไม่น่าจะง่าย นะครับอ้าวองค์นี้ นะครับเอา ห้าพันบาทเอาห้าพันพอ นะครับเอาห้าพันบาทพอองค์นี้ อ้าวตะกรุดดอกนี้ นะครับ นะตะกรุดดอกนี้ นะครับใครตอบถูก อ่า เอาง่ายๆนะ ใครตอบถูก ผมเอาเจ็ดพัน อ่าแต่ถ้าใครจะปิดโดยที่ไม่ต้องตอบ ผมเอาเก้าพัน ถ้าปิดแล้วตอบชื่อหลวงพ่อได้ นะครับ อ้าวเอาไปเจ็ดพัน แต่ถ้าปิด โดยที่ไม่รู้ชื่อหลวงพ่อเอาเก้าพันเนี่ยปิดแล้วตามด้วยชื่อหลวงพ่อเจ็ดพันแต่ไม่สนใจอ่ะ อ่า ฉันอยากได้ฉันปิดเก้าพัน ปู่รอด ปู่รอดเหรือพี่ทวีอันนี้เป็นเชือก ยุคปีสองสี่เก้าห้า นะถึงสองพันห้าร้อยบวกลบ โอ้ไปพ่อมุ้ยกันหมดเลยพ่อแม่พี่น้องเอาแต่ดูทองแดง พอรุ่งเฮ้ยวินัท โอเค อันนี้พ่อลุงวัดท่ากระบือ ครับ ตะกรุดหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบืออันนี้จะเป็นยุคปลายนะยุคปีสองสี่เก้าแปดเก้าเก้า สองพันห้าร้อย นะ ลายจระเข้ขบฟันแบบนี้ นะจะมีพ่อลุงวัดท่ากระบือแล้วก็พ่อจุนวัดเขาสะพายแรงแต่เนี้ยลายถักแบบเนี้ยผมเคยมีตะกรุดดอกหนึ่ง เชือกเก่าเลยลายถักอันเดียวกัน การขึ้นเชือกการลงลายเหมือนกัน ถ้าเป็นแฟนเพจผมจะรู้ว่าผมมีตะกรุดพ่อลุงดอกหนึ่งอันนั้นเป็นเชือกดิบลงรักแดงเก่าเลย อันนั้นคือยุคต้น ส่วนอันนี้เป็นยุคปลาย ครับตะกรุดพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ ต้องถามว่าพี่นัทนัทอ่ะเจ็ดพันน่ะเอาไหมแค่นั้นเอง เอาพ่อรุ่งไม่ผิดวัดครับ ครับนะ ใช่ก็คือเขารู้ว่าออกราวปีสองพันห้าร้อย ครับ อ่าบางคนก็ตีเป็นพ่อทบนะเอาเป็นพ่อรุ่งชัดเจนไม่ต้องไปที่อื่นครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าพ่อทบมีตาลาจะแค่หลอกกบฟันหรือเปล่าแต่สำหรับ อ่าพี่นัทปิดนะเห็นไหมฮะถ้ารู้ที่นะครับเอาเจ็ดพัน เนี่ย คือผมมีพ่อรุ่งที่เป็นเชือกดิบเก่าลายนี้เลยพี่นัทจำได้ใช่ไหม นะลายแบบเนี้ยมีหลายเกจิแต่การขึ้นลายถ้าไม่ใช่คนเดียวกันน่ะเขาจะไม่ได้ลายระยะห่างแบบเดียวกัน